สวัสดีครับ เรืองชัยมอเตอร์ มหาสารคามครับผม เตรียมส่งครับ สำหรับรุ่น TT 3.50 วันนี้ก็มีเตรียมส่งอยู่ 2 คันนะครับ สำหรับโปรโมชั่นในเดือนพฤษภาคมนะครับ โปรโมชั่น ก็จะมี 2 รูปแบบนะครับ ผ่อนเฉพาะตัวรถหรือว่าผ่อนทั้งอุปกรณ์ 2 ชิ้นเลยนะฮะ โปรโมชั่นแรกนะครับ ราคาตั้งนะครับรวมอุปกรณ์ 2 ชิ้นเนี่ยจะอยู่ที่ 771,500 บาทนะครับ ดาวน์ที่ 30% ขึ้นไปนะครับ 30% แบบรายเดือน ราย 3 เดือน ราย 6 เดือน แล้วก็รายปีนะครับ ก็จะมีให้ลูกค้าเลือก ว่าจะ ดาวน์แบบไหนผ่อนแบบไหนนะครับ หรือว่าผ่อนเฉพาะตัวรถนะครับ ราคา 669,000 บาทนะครับ แล้วก็แถมอุปกรณ์หน้าหลังเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นดันดินหน้าหรือว่าพานหลังนะครับ ดันดินหน้าของ SK หรือว่า Blue Series นะครับพานหลังก็จะเป็นของ CNT นะครับ ก็แถมให้เลยนะครับผ่อนเฉพาะตัวรถในราคา 669,000 บาทนะครับ ผ่อนรายปีนะครับรายเดือนนะครับ ก็สามารถโทรมาสอบถามได้เลยที่เรืองชัยมอเตอร์นะฮะ